ครับก็เจอกันอีกแล้วครับเพื่อนๆครับก็วันนี้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนไหนครับที่ กำลังมองหาอยู่ครับค่าคอมที่มีส่วนลดเยอะๆนะครับก็ ลองทักผมเข้ามาครับ ค่าคอมส่วนลดก็มีส่วนลดครับของผมนี่พรบ สมัครเป็นตัวแทนขายครับพรบออนไลน์กับผมครับก็ มีค่าส่วนลดนะครับ ทันทีเลยครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดง่ายๆครับผม เพื่อพรบที่เป็นรถเก๋งครับถ้าเป็นรถเก๋งครับหกสี่ห้าครับเพื่อนๆก็จะ ได้ค่าส่วนลดอยู่ที่หนึ่งเก้าสองครับหนึ่งเก้าสองนะครับ แล้วก็รถกระบะนะครับรถกระบะก็จะอยู่ที่ครับ ค่าพรบครับออนไลน์ก็อยู่ที่เก้าหกเจ็ดครับเพื่อนๆก็จะได้ค่าส่วนลดอยู่ที่สองแปดแปดนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจครับก็ลองทักสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับผมได้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ